PPAP.
สวัสดีจ้า สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของเจทุกคนนะคะคุณลูกขากลับมาพบกับเจอีกแล้วนะคะคุณลูกในช่องบุมจูนวีดูยูแคนดูจ้ากุ๊กกรู วันนี้เจไม่ได้มาสอนแต่งหน้านะคะคุณลูกค่ะวันนี้เจมาทำอะไรที่มันพิเรนแล้วก็คิดว่าผู้หญิงหลายคนคงไม่กล้ามานั่งทำโชว์แบบที่เจกำลังทำอยู่นั่นคือการแว็กขนขา หรือขนหน้าแข้งอะ <laughs> ว่าผู้หญิงหลายคนนะคะที่ ผมดกขนก็น่าจะดกดำอยู่ไม่เบาเพราะถ้าเป็นคนที่ ไม่มีขนนั่นอาจจะเป็นคนที่ผมบางหรืออาจจะเลเซอร์มาอะไรประมาณนี้หรืออาจจะโชคดีที่เป็นคนที่ขนไม่ค่อยมีก็ถือว่าโชคดีเนาะแต่พอดีว่าเจ๊ก็เป็นคนที่ขนดกเป็นหย่อมหญ้าเป็นหย่อมๆอะไรอย่างนี้นะคะคุณลูกเจ๊ก็เลยต้องหาวิธีทำยังไงให้ผิวดูเนียนแบบเท่ไม่ต้องเสียเงินเยอะหรือไม่ต้องไปเสียเวลากับที่ร้านนะคะจนมี product ตัวนี้เขาก็ผลิตออกมานั่นเองนะคะ String Weed นั่นเองนะคะคุณลูกค้าไปซื้อมาตามเซเว่นนี่นะคะราคาอยู่ที่ 99 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าหาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลเว่นอาจจะมีเป็นบางสาขาไม่ได้มีทุกสาขานะคะคุณลูกว่าผู้หญิงไม่ค่อยมาแว็กโชว์กันหรอกเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ผู้ชายที่เราแอบหลงปลื้มอยู่แอบหลงรักรู้ว่าเรามีขนหน้าแข้ง <laughs> เอาจริงๆมาอัดคลิปนี้ก็แอบอายแต่ก็ไม่เป็นไรด้วยความหน้าด้านและอยากแชร์ประสบการณ์ความสวยให้เด็กๆได้รู้กันเผื่อว่าเด็กๆคนไหนที่มีขนหน้าคงขนหน้าแข้งขนหน้าแข้งขนหน้าคงขนหน้าคงขนหน้าแข้งขนหน้าแข้งขนหน้าคงจะได้ไปแว็กกันนะคะคุณลูกค้าเลยพูดมาไปแว็กยังไงไปดูกันเลยจ้ากุ๊กกู แกะออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีหน้าตามาให้เป็นแบบนี้นะคะ เชง เห็นมันเป็นแบบ3แผ่นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันมี1คู่อ่ะคือ1แผ่นเนี่ยจะใช้ได้2อันนะคะเดี๋ยวเจ๊จะแกะให้ดูว่ามันแกะยังไงแล้วก็จะมีคู่มือวิธีการใช้แบบใหม่ดาวิกาอะไรอย่างนี้เขาก็จะให้ออยมาด้วยสมมุติว่าแผ่นแว็กเนี่ยมันติดขนขาหรือว่าขนรักแร้แล้วมันเหนียวหนึบๆอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี้เจ๊ไม่รู้ก็เอาไปใช้สบู่ถูรักแร้แสบไปถึงซวงจริงๆแล้วเขาให้ใช้ออยที่เขาแถมมาเนี่ยถูเอานะคะมันก็จะหลุดออกแล้วก็ไม่เจ็บไม่เคืองอ่ะแล้วก็จะมาแหวกให้ดูแว็กให้ดูว่ามันแว็กกันยังไงก็หยิบออกมาแผ่นหนึ่งก่อนอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าเราก็จะเตรียมกรีดกันนะคะก็จะเจ็บเล็กน้อยแต่เจ๊ชินแล้ว นี่ แหวกออกมาอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2แผ่น ปึ๊บ เราก็ วางไว้แผ่นนี้ อ่ะ เห็นลมๆแหลมๆ เดี๋ยวนะ มันต้องไว้ยังไงวะ น่าจะย้อนทางขน ก็รีดมันให้เนียนๆ หนึ่ง สองสาม เนียนเลย เห็นขนหน้าแข้งไหม โอเคมันไม่ยากนะลูกก็แค่แว็กแบบย้อนทางขนเรานะเนี่ยเห็นไหมว่าคราบดำๆคราบขี้ไคลหลุดหายไปเลยนะคะอ่ะแล้วก็จะ มาแว็กอีก หน้าเจ๊ก็ไม่ค่อยเจ็บนะ อ่ะหนึ่งสองสาม พยายาม ขนยาวเหมือนขนหมอยในความรู้สึก แล้วก็คือเจ๊ก็จะแว็กไปเรื่อยจนกว่ามันจะแบบหายเหนียวอ่ะความรู้สึกขนดำขนหมอยจริงๆพอปะเนี่ยเอาจริงถามจริง เนียนน่ะเห็นไหมแกเป็นชนีผิวเนียนผิวดำๆรอบๆก็หลุดออกมาด้วยนะคะ แว็กเองก็ได้อ่ะ มันเริ่มไม่เหนียวแล้วเราต้องเปลี่ยนแผ่น นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกกับการแว็กขนของเจนะคะคุณลูก ที่แว็กขนเนี่ยมันก็จะใช้ได้กับขนหน้าแข้งขนรักแร้ขนแขนขนมอยนี่ก็ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะคะเพราะยังไม่เคยลองนะคะคุณลูกใครอยากลองก็ไปลองดูแล้วมาบอกเจ๊ด้วยนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง <laughs> วันนี้เจ๊ก็ไปก่อนนะหวังว่าคลิปนี้ของเจ๊จะมีประโยชน์กับเด็กๆทุกคนไม่มากกันนะคะคุณลูกค่ะถ้าชอบคลิปนี้ของเจ๊ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เจ๊ด้วยนะคะคุณลูกจุ๊บกรู